คลิปนี้จะพาไปอัปเดตภาษีหรือกรอกแบบฟอร์มการเสียภาษีใน Shutterstock นะคะ เราจะเห็นว่าแบบฟอร์มการเสียภาษีของเราหมดอายุแล้วนะคะ เราต้องทำการอัปเดตใหม่นะคะ เริ่มที่หน้า Home นะคะ เราเลื่อนลงมาให้คลิกตรงคำว่า Tax Center หรือศูนย์ภาษีนะคะ เราจะเห็นว่าแบบฟอร์มการเสียภาษีของเราหมดอายุแล้วนะคะ ให้คลิกตรงคำว่าส่งแบบฟอร์มการเสียภาษีใหม่ ในช่องแรกเขาถามว่าคุณเป็นบุคคลในสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ให้ตอบว่าไม่นะคะ ช่องด้านล่างให้ตอบว่าบุคคลหรือ individual เพราะเราทำในนามบุคคลไม่ใช่ธุรกิจหรือนิติบุคคลนะคะ และกดส่งค่ะ แล้วเราจะเข้ามาในหน้านี้นะคะ ให้ตรวจสอบข้อมูล ซึ่งข้อมูลจะมีบางส่วนไว้แล้ว ถ้าข้อมูลไหนอัปเดตก็ให้กรอกใหม่นะคะ เริ่มจากข้อ 2 นะคะ ให้เลือก Thailand นะคะ ข้อ 3 ที่อยู่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ข้ามไปได้นะคะ PO Box ให้ใส่ No ไปค่ะ ข้อ 5 ให้ติ๊กตรง ITIN ค่ะ ข้อ 6 จะถามเลขผู้เสียภาษีนะคะ ให้ใส่เลขบัตรประชาชนค่ะ ข้อ 7 ข้ามไปค่ะ ข้อ 8 ใส่วันเดือนปีเกิด โดยเรียงเดือนวันแล้วก็ปีนะคะ ข้อ 9 ให้เลือก Thailand จากนั้นมาที่ part ที่ 3 ให้ติ๊กถูกที่ช่องเพื่อเป็นการยืนยันว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเป็นความจริง จากนั้นคลิกตรงคำว่าตรวจสอบและลงลายมือชื่อ ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง แล้วลงลายมือชื่อ แล้วกดส่ง เว็บจะเด้งมาที่หน้าศูนย์ภาษีอีกครั้ง เราจะเห็นว่าข้อมูลภาษีของเราได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้เราก็ได้อัปเดตข้อมูลการเสียภาษีของเราแล้ว